เฮ้ยโหแบบแค่ระบบแค่ระบบสร้างห้องก็บ่งบอกว่าเป็นเกมคุณภาพแล้วสามารถเลือกให้แบบเพื่อนเข้าได้อย่างเดียว
โอ้ เกมจากนรกเหี้ย
ดูดิ ไม่แต่เราพูดยังไงอะ
แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเราล้มเหลวอ่ะ
<laughs> เฮ้ยมันไม่มีอะไรดิเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ย
เออ
เฮ้ยมันมีวิธีด้วยมาดูนี่ดิ โอ้โหวิธีการควบคุมมี ดับเบิลยู เอส ดี คลิกทำไมอ่ะ คลิกได้ด้วย
โอ้ยตีหินเนี่ย
แล้วก็ ดันแรงๆแล้วก็ชิปล็อก
ตีหินเนี่ยตีหิน
<laughs> นะไหนไหนขอตีตีหินเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตีโอ้ไม่ได้ตีหินแล้วตีใคร
ตีเพื่อนนี่วะ เฮ้ย มานี่ดิ
กินแม่ดันหินน้ำเหี้ยอะไรวะ
มานี่ดิ
ดันหินน้ำเหี้ยอะไร
โอ้ย
มีเรื่องเหรอ มีเรื่องเหรอวะ
ว่าวันนี้ไม่ได้ไปหรอกไอ้เหี้ย แล้วมันจะขยับ
โอ้
อย่าร่วงหมดเลย
เป็นไวไลเหรอเป็นไวไลเหรอ เอออืมโอ้ย
เมื่อไหร่หินมันจะออกจากนี้
เป็นไวไลเหรอเกมเป็นไวไลเหรอ เฮ้ยอย่าตีเลยดันหินนี่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
วิ่งวิ่ง
เฮ้ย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 
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
เอาแล้ววะเฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปแล้ว
เฮ้ยได้แล้ววะได้แล้ววะ
ไม่เก็บเหรียญเนาะไม่เก็บเหรียญเนาะ
เอ้ย
โอ้ย
บัว
โอ้
เหี้ยเป็นไรอ่ะ
โอ้ย
เอาเฮ้ย
จกจกจก
เอาเฮ้ย
อืม
จกจกอยู่ใน จกอยู่ในหินจกอยู่ในหิน
อื
จกอยู่ในหิน
ม อื
จกจกหิน
ม
โอ้ย
จกหิน
เจ็บไหมล่ะ
มิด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 
เจ็บไหมล่ะ
จกหิน
ทำอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยกูว่าไม่ดีแล้วว่ะ
ไหนโอ้
โอ้ shit ไอ้ที่มันมี checkpoint เออ ทางนี้เลยลัดเลยลัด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 เลยลัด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 
เฮ้ยนี่นี่ เฮ้ยใครก็ได้ไปมีชีพนี้ใครก็ได้ไปมีชีพนี้
ลัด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 กูเองกูเอง
เฮ้ยโฟมทำอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ย
เงี้ยว อี
เก็บเหรียญเก็บ
เราใช้ความสงบดิเราใจเย็นๆเราก็ไปได้แล้ว
โอ้ย
เนี่ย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 ใจเย็นๆใจเย็น
ข้างหน้า
โอ้ โห
โอ้
มันจริงมันใช้สองคน
ไป
มันจริงใช้สองคนก็ได้เลยซ้ายขวา
ไป
ไม่คนที่เหลือก็
โอ้
อ
ย
ี
โอ้ยหินหินโดนตัด
หินตัดได้ด้วยเหรอ
โอ้ย
ไป
มันไม่ตัดหินมันตัดคนเลยฮะ
มันไม่ตัดหินมันไม่ตัดหินไป
โอ้ยขึ้นไปสิ
อ้า
A few moments later.
ดัน
เดี๋ยวรอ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 เดี๋ยวกูดันดันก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 ัน
เออยังเดี๋ยว ดันดันโอ้ย ดันดัน เออ
อย่าหินตก save หิน
save เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม
เห็นปะมันจะมีมันจะมีคนหนึ่งนั่งทำงานแล้วมันจะมีคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงรถลากเลื่อยแล้วก็คอยตี
เกม <laughs> โอ้ย
ไอ้เก็บตีทำไมวะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ตรงนี้ใจเย็น มันไม่มีร่องแล้วนะมันไม่มีร่องแล้วนะ
วิ่งทันปะวิ่งทันไอ้เก็บไอ้เก็บ
เกม
โอ้โหมันกลับมา checkpoint หนึ่งมันลุกมันมาตรงนี้พอดี
ไอ้ปอ
ต่อยแม่งเลยเหี้ยเหี้ยแม่
teleport ไม่ได้อะ
แล้วมันกดเท teleport อ๋อกูต้องเป็นคนกดเหรอ
ไม่ก็ไม่เกี้ยไม่ คือคือไม่พี่ไอ้ลูกเมื่อกี้มันหล่นมาตรงนี้พอดีไงมันหล่นมา
เอา
checkpoint พอดีมันก็หล่น checkpoint ใหม่หมดเลย
ไอ้ปอ
ไอ้เหี้ยแกจะมา
ไอ้เหี้ยปอก
จะมา
อ้าวเยอะ อ้าว
เฮ้ยมันยังไม่ถือว่าออกแบบอีกเหรอ
อ้าว อ้าว
ให้มันโหดร้ายเงี้ย
Oh shit. Here we go again.
มันไม่ checkpoint แล้วอ่ะพี่ดูดิมันไม่มีให้มันไม่ขึ้น
อ้าว
checkpoint ต่อไปแล้วคือเราต้องไปแบบ
มันต้องยัดเข้าไปปะวะ
เราต้องไปแบบโหมด hardcore พี่ ให้พี่แทนเกียร์
มันก็เขียนว่ามันก็เขียนว่า checkpoint สามเป็นนั่นแล้วนะ
แต่มัน teleport ไม่
นั่นดิ
เห็นปะ
ได้เห็นปะ
แต่มัน teleport ไม่ได้อะคืออะไรวะ
ไม่ได้ ไป checkpoint สี่ได้พี่
เออมันอาจมันอาจจะนั่นก็ได้มันอาจจะต้องมา
ให้พี่เกมดันให้พี่เกมดัน
checkpoint สี่ป่ะเพื่อที่จะ
พี่เกมจัดการพี่เกมจัดการ
เอ้ย
ดันเบาๆดันเบาๆดันเบา
สักใครเมื่อกี้แม่งอยู่นะ
checkpoint อยู่ตรงไหนพี่
เฮ้ยตรงนั้น
ๆกันไว้กันไว้กันไว้ <laughs> ให้เกมดัน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะถึงแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออ
ทุกคน ทุกคน
ดันไป เฮ้ยเฮ้ยเกม
คุณบ้าอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันชงธงต้องชักขึ้น
เออได้ปะ
โอ้ได้นะเนี่ย
teleport
ได้แล้วได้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 
ไอ้ยายไม่
ป๋องเลย
อะไร
รู้เลยใครผิด ก็อ้าว
อะไรอะ
เออ
อะไรอะ
เออ
เออสีอะไรผ่านได้อะ
โอ้
แดงเออ
แดง
เอาไม่เห็นได้เลยวะ
สีเขียวอ่ะ
สี
สีฟ้า
สีฟ้ สีฟ้า สีฟ้าสีเขียวไม่ใช่
มันแล้วแต่รอบแน่เลยเหี้ย
ฟ้าฟ้า
ฟ้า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 อย่างเดียวฟ้าอย่างเดียวฟ้าอย่างเดียว
ฟ้า โอ้
yes เรื่องนี้สอนอะไรแล้วเราหลายอย่างนะครับ
ขวานโรบล็อกมันมาตรงนี้ได้ไง
checkpoint อยู่ได้ checkpoint checkpoint
วะ
โอ้
เออ
อ้าวนี่เกมเป็นไรวะ
นั่นดิเป็นไรวะ
วินมึงว่าเกาะมันเยอะ
เยอะมาก
ดีเธอไม่งามยามดีความของขวานมันใหญ่ไปวะไอ้เหี้ย
ปัญหามันไปอยู่ที่ขวานเราเฮีย
หายที่ไหนครับ
ไม่ได้ไปถึงขอบฟ้า
โอ้โอ้อยู่ที่ขวานโอ้
โอ้ยโอ้ย
ซาโยนาระวา
ไม่เป็นไร ไม่ไม่ไม่
โห ขวานไม่ใหญ่ที่ไหนวะ ไอ้นิวก็ไม่ถึงเกาะสีลุ้งเลยเหรอวะ
ไม่ถึงเกาะชามุนดี้
เร็ว checkpoint ข้างหน้ารออยู่เร็วหุยเล่หุยหุย
กู กู เพลงขึ้นแล้วเพลงขึ้นแล้วกูเป็นคนกูเป็นคนที่ขุดหินกับหุ่นยนต์ ไปไหนวะโอ้
ได้อยู่
ไปไปไป
เออ โอ้ ดันเลยดันเลยให้ให้เกมแบบนิวดันเลยกูจะยืนอยู่ข้าง
แม่งดันแล้วแม่งลอยไปไหนวะเหี้ย
คือทันเครื่อง
มือติดหินนะ
โอ้ย
ฉันคือเหี้ยอะไรเนี่ย
ๆโอ้ยอันนี้ด่านนี้ง่ายเลยเนี่ยด่านนี้ง่ายเลยเนี่ย ดันยาวเลยเนี่ย
อืม
ดันไปตรงๆเนี่ย
ว่าอะไรเนี่ย
ไม่ได้เกมทำไมพวกเราทำไมวะ
แม่งต่อยไม่เลี้ยงเลย
โอ้
เป็นอะไรวะไอ้เกม
เป็นอะไร
เป็นอะไรวะเป็นอะไรวะเฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ลูกอะไร
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยลูกอะไรเนี่ย
พี่นิว พี่เกมเราจงต่อ
เร็วเดินต่อ
เร็ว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 
อย่าถอยอย่าถอย
แยกแยกกันแยกกันกันอย่าตามหลังกัน
อย่าถอย อย่าถอย
พี่ครับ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 พี่วินพี่วิน
อย่าถอย
อ้า
โอ้
เออ
พี่เกมไปเร็ว
โอ้ย
โอ
อะไรมันโอ้
้
เออ
โอ้
เออ มันมีอะไรตามหลังกูมามึง
ไม่ได้เดินเฮีย
เออ
ไม่ได้ฟังออกทำเฮีย
ไม่ทำหาเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย
เออ
โอ้ยเขาว่า
โอ้ย
จัด
ระหว่างที่คนเขาทำงานเธออยู่
จะไม่งอ
โอ้ย
ดิบดิบดิบสปีดดิฟเตอร์สปีดดิฟเตอร์
เออ
โอ้โห
โคซิงโคซิงโคแจ๊ส
ผมรอดแล้วผมรอดแล้วผมรอดแล้วเฮีย
เวอร์จอดเวอร์จอดดอกแอด โคซิง โคตรวิ่ง
เก่งมากตบรางวัล
เอ้ย เว้ย